การสร้างท่อนะคะ ใช้เครื่องมือ Rectangle วาดรูปสี่เหลี่ยมในลักษณะแนวตั้ง นะคะ จากนั้นใช้เครื่องมือลายวาดเส้นลงบนรูปสี่เหลี่ยม ดังภาพนะคะ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับเลข2จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ เครื่องมืออาร์คนะคะ วาดเส้นโค้ง ลงบนรูปที่เราวาด ซึ่งมีลักษณะ คล้ายกับตัว S กลับด้านนะคะ ซึ่งเราจะวาดเพื่อเตรียมโครงร่างในการสร้างรูปท่อ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เครื่องมือ Eraser นะคะ ลบเส้นส่วนเกินที่ไม่ต้องการออกให้เหลือแต่เส้นโค้ง นะคะ ปรับแต่งเส้นที่ เกินออกมานะคะ ให้เหลือเพียงเส้นโค้งเส้นเดียว หมุนมุมมองนะคะ แล้วก็วาดรูปวงกลมตรง ปลายเส้นนะคะ ด้วยเครื่องมือ Circle นะคะ เพื่อเตรียม ทำท่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เครื่องมือ Follow Me ดึงรูปขึ้น ตรงปลายเส้นที่เราวาดรูปวงกลมละไว้นะคะ ถ้าเราใช้เครื่องมือ Move นะคะ รูปที่ดึงจะมีลักษณะเป็น เส้นตรง นะคะ เสร็จแล้วเราจะได้รูปท่อตามที่ต้องการค่ะ